เดี๋ยวจะพาไปแลบรรยากาศที่จังหวัดยะลาค่ะในการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในวันหยุดที่จังหวัดยะลานะคะก็มีผู้สนใจจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพเนี่ยเดินทางเข้าไปยื่นเอกสารกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ บรรยากาศการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่ของจังหวัดยะลาในช่วงวันหยุดเล็กว่าเนี่ยนะคะมีผู้สนใจจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพเนี่ยเดินทางเข้าไปรับใบสมัครข้อยื่นเอกสารกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะโดยเฉพาะบริเวณหอประชุมพัฒนารัฐชั้นสองณที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาซึ่งเป็นสถานที่ในการรับสมัครเห็นว่าเล็กว่าเนี่ยคึกคักไปด้วยผู้สนใจแล้วก็ว่าที่สมัครเดินทางเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็แลเหมือนว่าจะคึกคักมากว่าวันปกติด้วยค่ะ โดยในทุกขั้นตอนของการรับสมัครเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้บริการโดยไม่มีการพักเที่ยงเหมือนกันแล้วก็ตลอดทั้งวันของเล็กว่าเนี่ยการรับสมัครสวของยะลาเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
อืม ขณะที่ข้อมูลตั้งแต่วันที่สิบถึงยี่สิบสองพฤษภาคมก็พบว่ามีผู้ที่สนใจเนี่ยติดต่อขอรับใบสมัครไปแล้วเนี่ยจำนวนหกสิบเก้าคนส่วนประชาชนที่สนใจนะคะก็สามารถไปขอรับแบบฟอร์มใบสมัครแล้วก็ลงสมัครรับเลือกสวได้จนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้นะคะระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีณสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอกำหนดนั่นเองค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะของการรับสมาชิกรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดยะลาและว่านี่ที่ผู้สื่อข่าวของเรานำบรรยากาศมาฝากกันนะคะก็จะเห็นว่าหลายๆคนใช้โอกาสในช่วงวันหยุดเนี่ยไปยื่นเอกสารหลักฐานกันแล้วก็ที่สำคัญจะเห็นได้ว่ารอบนี้ได้รับความสนใจจาก
อืม ค่ะ อืม
ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ
ค่ะ
เดินทางเข้าไปติดต่อทางข้อรับไปสมัครแล้วก็ไปยื่นเอกสารเพื่อจะสมัครรับเลือกสวกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ค่ะ